ไหนอะ
นั่นนั่นนั่นไปละ
มาม่าต้มยำอ่ะ หกหมดเลย นี่ตอนนี้มันกำลังไปแล้ว มันกำลังอพยพแต่มีตัวหนึ่งยังไม่ไป
โดนไล่
แล้วมันอิ่มแล้ว
ไปแล้ว
มาถึงป่าก็ได้ สวนลุมก็มีไปขอของกับเขานอนหรือ เปิ้ลตื่นเหรอ ส่วนลุมสัตว์ไม่เยอะอย่างนี้หรอกแค่สวนสาธารณะร้องแต่ ส่วนลุมมีแค่กลางมันไม่ใช่ป่ามันไม่มี มันแค่สวนสาธารณะที่สร้าง
นี่แล้วก็มีลิงอยู่ตรงนี้อีกฝูงหนึ่ง
แก้วแก้ว
กำลังกินอาหารเช้ากันใหญ่เลย
ไปส่องตรงนู้น
อืม
หันไปส่องตรงนู้นสิเนี่ยพ่อ ดูสิสวยมากเลยพ่อเรามาเหรอ
อืม
ใครมา
ยังไม่ได้ตื่นอ่ะนั่นยังไม่นอนนึกนึกว่านกยังอยู่ไงแล้วเปิดออกมาเสียงเสือโคร่งนั่นได้ยินเสือโคร่ง
จริงเหรอได้ยินเหรอ
ไม่ไม่ได้ยินเสียงชะนี
อ๋อน้องกำลังจะบอกดังมากเมื่อเช้าช่วงเช้าแล้วพี่พี่ได้ยินช่วงเช้า
เสียงเสือโคร่ง
ช่วงช่วงเช้าประมาณหกโมง เฮ้ยพี่ไม่รู้ว่าจะถ่ายทำนกไม่ได้แต่งหน้ามา
เอออืม
อย่างนี้แหละอยู่กับธรรมชาติ
ไม่รู้ห้องไหนเสือโคร่ง
แล้วตื่นมาเจอ ไม่ใช่ แยม เยี่ยมที่ตื่นคนแรกสำหรับเด็กอะ
ฮัลโหล อร่อยไหมครับเด็กๆ อร่อยไหมครับ
แม่มาเต็มกอง
คนนี้ใคร
สี่เตียงอ่ะ แล้วมานอนคนละเตียงก่อนตอนแรก
ฟูฟู
โอ้ยรู้เปล่าลิงบุกเจเล่เหลือแค่ถุงเดียว เจเล่เหลือแค่ถุงเดียวลิงบุกมาสี่ห้าตัว
หืมมาให้เก็บเห็ดอีกแล้วเหรอ
หนอนเกาะที่ตัวกวางอ่ะหล่นไปแล้ว
หนอนเหรอ
หนอนเลือตัวทากทากมั้ง
กาแฟให้นกบ้าง
ที่คอมันอ่ะ
แมลงวันแมลงวัน
ต้องพัดออกอ่ะ
ไอแผลมันไงแผลที่มันเป็น
ใช่
ใครก็ได้ช่วยพัดออกเป็นไรอ่ะ นี่
บูระวังไม้
ต้องปาดมันสงสารมันอ่ะ
ตัวใหญ่จังเลยนะอ้วนมากเลยอะตัวเนี้ย
พัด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 
ก็อยากได้แป๊บนึงนะ
แสดงว่ามันรู้ว่าเราอยู่อยู่อ่ะ
ตังพอแล้วลูกผลไม้
เออยัดตรงนี้แหละ
เตรียมพร้อม พวกเราเตรียมพร้อมจะลุย ไปเลี้ยงทาก
เข้าเดินศึกษาธรรมชาติในวันนี้นะครับ ประมาณสัก หนึ่งกิโลกับอีกสองร้อยเมตรนะครับ ก็ใช้ระยะเวลา เอ่อสักประมาณสี่สิบนาทีหรือว่าชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงก็ได้ครับวันนี้
เราจะมาถึงจุดที่สิบแล้วมาจุดเดิม
แบบ สบายๆก็จะเป็นทางยางมะตอยนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นป่าดิบชื้นดิบแล้งนะครับ ดิบเขาทุ่งหญ้า แล้วก็ ป่าเบญจพรรณนะครับ บริเวณที่เราเห็นไปที่น้ำตก เอ่อผากล้วยไม้แล้วก็ลงไปที่น้ำตกเหวสุวัตแล้วก็อ้อมโค้งลงด้านล่างหมู่บ้านที่เราผ่านมาคือหลังพาริโอนะครับ เราจะเข้าปากช่อง เส้นทางศึกษาธรรมชาติที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือจังหวัด มีอะไรบ้าง อ้าว
ไอ้เจ๊เดินไปเลย เหมือนแมงมุมเลยแก
อุ๊ยอยากอยู่ข้างหน้ามาถ่ายรูปจังเลย
ใช่
ฝั่งแล้ว
คึกมาก เราข้ามมาสู่จังหวัดนครราชสีมาแล้วนะครับ
เจ๊ฉันมีหลักฐานแกลงเฟซ
สัมผัสได้ถึงอะไร ตอนนี้เราสัมผัสได้ถึงอะไรความความอะไรความชุ่มชื้นใช่ไหม
ความเท่แกหายหมดเลย
ความเย็นใช่ไหมเห็นว่าเมื่อกี้เรายืนอยู่ด้านนอกมารู้สึกว่าอากาศนะร้อนค่อนข้างร้อนใช่ไหมแต่เรามาอยู่ในนี้แล้วคือ ในรอยต่อของอะไรนี่เราเรียกป่าที่สมบูรณ์ต่างๆนี่
ดูลิงดูอะไรมั้ย
นะครับ นี่เป็นตัวย่อยสลายนะครับ ถ้ามีเห็ดพวกนี้ขึ้น
ฟ้าฝาฝาขวดอยู่กับนก
นะครับเพราะว่าไม้เกิดมาจากดินนะครับสุดท้ายก็จะกลายเป็นดิน เรียกจากดินสู่ดินมันจะเกื้อกูลกันนะครับแมลงต่างๆจะได้อาศัยไม้ที่มันตายหรือว่ากิ่งไม้ที่มันตกลงมาข้างล่างมันก็จะมีกระบวนการของ พวกปลวกพวกแมลงเนี่ยไปอาศัยอยู่ แล้วก็มีเชื้อรา หรือว่าเห็ดเนี่ยเป็นตัวย่อยสลายอีกทีนึงฮะแล้วก็จะกลายเป็นดินต่อไปใบไม้ที่เราเห็นต่างๆ ที่บนหน้าผิวดินเนี่ยมันก็ต้องการมันก็จะกลายเป็นชั้นดินนะครับแต่ต้องใช้เวลา มากในการที่มันจะย่อยสลายกลายเป็นชั้นเป็นชั้นดิน
ไม่ออก
เราป้องกันไปเพราะวันนี้ร้อน ใส่เข้าไป
ทางด้านเศรษฐกิจนะครับ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยคุณค่าทางเศรษฐกิจคือต้องทำกระบวนการทำของมันให้เกิดบาดแผล แล้วก็ให้เกิดเชื้อราในเนื้อไม้หรือว่าธรรมชาติสร้างเขา ให้มีแมลงเจาะแล้วก็ ในรูแมลงเนี่ยก็จะทำปฏิกิริยากับเนื้อไม้โดยแบคทีเรียหรือว่า เอ่อเชื้อราบางชนิดนะครับทำให้เกิดเชื้อราในเนื้อไม้ แต่ถ้าเกิดจากคนก็คือ กระบวนการตัดแล้วก็เปิดเราเปิดปากปากเอ่อปากแผลเราเรามีบาดแผลถ้า เราเป็น บาดทะยักเราต้องรักษาแต่ว่าสำหรับต้นไม้ไม่ต้องก็คือมันก็จะเป็นคุณค่าทางเศรษฐกิจคือพวกลักลอบเขาก็จะมาตัดให้เป็นลักษณะนี้ครับ พอตัดเป็นลักษณะนี้เขาก็จะทิ้งประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้วก็จะกลับมาดูใหม่ว่า
อืม
บริเวณที่เขาตัดหรือเขาถากเนี่ยพวกลักลอบตัดไม้เนี่ย เขาก็จะดูว่าเออในบริเวณนี้มันเข้าเสี้ยนไม้หรือยังเข้าแก่นกฤษณาหรือยังเขาก็จะแซะก็ มันไม่สามารถที่จะ ส่งน้ำขึ้นไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบเลี้ยงกิ่งก้านสาขาได้ก็ ตายลงในที่สุด แรงก็จะมาเกาะหรือมาติดตรงไอ้บริเวณที่มันเป็นใยอ่ะ นกบางชนิดมันก็รู้อ่ะนะมันก็มามามาเกาะแล้วมาขโมย เอ่ออาหารจากจากแมงมุมกินอีกทอดหนึ่ง
มีหนามลูกอย่าไปจับ
อันนี้เขาเรียก พญาเท้าสะเอวนะครับหรือว่า หนามเครือหนามเจ้าชูนะครับมันก็จะออกมาแต่ว่าออกมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมันก็จะตายนะ ถ้าพวกนี้สัตว์พวกนี้ออกมาให้คนเห็นนะในเรื่องของธรรมชาตินะ คือเออมันใกล้แล้วเพราะว่ามันจะมาวางไข่มาผสมพันธุ์ก็จะตายแล้ว
อืมดวง
ใช่สิบห้าวันอ่าก่อนสมาธิก่อน
เขาบอกหนึ่งกิโลกับ
เพราะว่าสติมันจะแตกไงถ้าเราไม่รู้ว่าทางออกมัน
สองร้อย กิโลเมตรนะครับ
ไม่มีจุดพักด้วย
ประมาณหนึ่งกิโลกับอีกสองร้อยเมตรครับอันนี้คือต้นสีเสียดเทศนะครับ
บันได
ก็จะเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับอีกอีกอีกพันหนึ่งนะครับ ลูกก็จะเท่ากับนิ้วโป้งนี่ฮะก็จะเหมือนมะกอกใครเห็นมะกอกตำส้มบ้างไหมครับ เห็นมะกอกตำส้มไหมใครเห็นไหมนึกออกไหม มันจะเป็นลูกเรียวๆแต่ว่าลูกเล็กเท่ากับนิ้วโป้ง
มากระทืบโลงต้นนี้
ใช่ เขาก็เอานี่ไป ถ้าพวกชาวบ้านมายังไปอะไรนะแพทย์แผนไทยพวกหมอโบราณหมอยาไทยอ่ะเขาจะเอาไปเลยเอาไปหั่นแล้วก็ไปซอยตากแดดครับ
อืม รู้สึกอันนี้ผู้ปกครองจะสนใจเป็นพิเศษ
แล้วก็จะไปผสมกับเอ่อไม้ต่างๆอย่างไม้กฤษณาอะไรพวกนี้ฮะ
อืม
ก็จะเอาไม้พวกนั้นมามิกหลายๆอย่างเพราะว่าสมุนไพรไทยเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ว่าใช้ตัวเดียวเป็นหลักเขาก็จะรวมๆหลายๆอย่าง
เขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ
อันนี้เป็นม้ากระทืบโลงครับ
อ๋อ เหมือนไอเนี้ยเล่ากระ
ยาบำรุง
เป็นลูกหลานฤาษีใช่ไหม ธรรมชาติในวันนี้
ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
อยากจะให้แบบซอฟๆอะไรเงี้ย
โยกเยกโยกเยกโยกเยกโยก
เดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาแบบเดินให้แบบ
โอ้ย
โยกเยกโยกเยก
ให้เดินมากกว่านี้
คนดูเวียนหัวแน่เลยนะโอ้ย